วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปกครองสุดใจนาค ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่ง มอบหมายให้นายอัสดางเครือวัน หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่สอง เข้าร่วมประชุมปัจฉิมนิเทศ โครงการจัดทำแผนส่งเสริมความมั่นคงด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ มิติเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อมแบบบูรณาการ ในพื้นที่ชุมชนต้นน้ำสาธิต จังหวัดลำพูน จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก และจังหวัดเชียงใหม่ เวทีที่หนึ่ง นายอำเภอดอยเต่าเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมโรงเรียนชุมชนศูนย์อพยพแปลงสี่ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ เวทีที่สอง มีปลัดอำเภออมก๋อยเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลอมก๋อย เวทีที่สาม มีนายอำเภอแม่สะเรียงเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านห้วยทราย ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมนี้ได้มอบพันธุ์กาแฟให้กับประชาชนอำเภอแม่สะเรียง อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน และอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ และร่วมปล่อยพันธุ์ปลาลงในแม่น้ำยวม ณ การหิมยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สิตาง พิไลล่า ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานการประชุมคณะทำงาน แก้ไขปัญหาผลกระทบโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดอุตรดิตถ์ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรับทราบความก้าวหน้าการก่อสร้าง และผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาผลกระทบ รวมทั้งร่วมหารือแนวทางการขับเคลื่อน และการแก้ไขปัญหาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ จากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนายศิริวัฒน์บุภาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ นายยุทธนามหานุกูล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สาม พร้อมคณะทำงาน และผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมศิลาอาสน์ ชั้นห้า ศาลากลาง จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา นายอภิชาติชุมนุมณี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เป็นประธานการประชุมติดตามความก้าวหน้าการจัดหาที่ดิน โครงการอ่างเก็บน้ำลำน้ำชี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนางสาวหทัยรักทอง ผู้อำนวยการส่วนจัดหาที่ดินที่สอง นายกำพลเชื้อห่อ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม นายไกลศักดิ์ทองหนุน หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่สอง บริษัทผู้รับจ้างและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยนายกำพลเชื้อห่อได้รายงานความก้าวหน้าการดำเนินงาน และแนวทางในการจัดหาที่ดิน ทั้งนี้ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ได้มอบหมายให้ฝ่ายจัดหาที่ดินที่สอง และฝ่ายก่อสร้างที่สอง เร่งสรุปบัญชีทุกรายการให้แล้วเสร็จโดยเร่งด่วน และมอบหมายให้ผู้แทนบริษัทผู้รับจ้าง เร่งรัดงานก่อสร้างเขื่อนหัวงาน และอาคารประกอบให้แล้วเสร็จตามแผนที่กำหนด วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายยุทธเขตยินดีทรัพย์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สิบเอ็ด พร้อมด้วยนายจำรัดตาเซน หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และผู้รับจ้าง ร่วมลงพื้นที่กับคณะทำงานตรวจติดตามที่สอง สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ เพื่อให้ข้อมูลการปฏิบัติงานของโครงการอ่างเก็บน้ำพระเอกาทศรส จังหวัดสระบุรี กับคณะทำงาน สำหรับการตรวจสอบติดตามการดำเนินการ โครงการอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ตามมาตรการการบริหารจัดการความเสี่ยงการทุจริต เสนอต่อคณะกรรมการอำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ โดยมีนายบุญเลิศเนตรขำ นายอำเภอหนองแค เป็นประธานการประชุม และนำคณะทำงานลงพื้นที่ ณ พื้นที่โครงการประตูระบายน้ำพระเอกาทศรส ตำบลโคชสิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี